วิธีการหาองศาตัดเหล็กหกเหลี่ยมนะครับ ให้ได้มุมเท่ากันพอดีเป๊ะนะครับผมก็นี่นะครับก็แบบจำลองนะครับ ผมก็จะวาดรูปเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ รอบวงกลมของตัวหกเหลี่ยมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็เอา สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ มาทำการหารหกนะครับผมก็คือเราต้องทำการตัดเหล็กหกชิ้นนะครับผมก็คือ สามร้อยหกสิบ นะครับหารหกนะครับจะได้เท่ากับ หกสิบ องศานะครับ ทีนี้นะครับเราต้องการตัดเหล็กนะครับผมเพื่อที่จะมาเข้ามุมต่อกันตรงจุดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผมเราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยมาทำการลบลบ หกสิบ นะครับที่เราได้คำนวณไว้แต่แรกนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยมาทำการหารสองนะครับผมสองเอามาจากไหนนะครับสองก็คือชิ้นส่วนของเหล็กที่เราจะนำมาต่อกันนะครับสองชิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องตัดเหล็ก หกสิบ องศานะครับนำมาต่อกัน พอนำมาต่อกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับผมฟังดูแล้วหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมลองวาดรูปห้าเหลี่ยมให้ดูนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะทำห้าเหลี่ยมนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเส้นรอบวงกลมของห้าเหลี่ยมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาหา องศาในการตัดเหล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็เอา สามร้อยหกสิบ เนี่ยมาทำการหารห้านะครับผม หารด้วยห้านะครับจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยนะครับมาทำการลบ เจ็ดสิบสอง นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด องศานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เอา หนึ่งร้อยแปด องศาเนี่ยครับมาทำการหารสองนะครับผมก็จะได้อยู่ที่เท่ากับ ห้าสิบสี่ องศานะครับ ก็คือเราต้องไปทำการตัดเหล็กนะครับที่ ห้าสิบสี่ องศานะครับนำมาต่อกันนะครับผมแล้ว ต่อกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยแปด องศานะครับผมก็คือเรามาต่อรวมกัน ห้า ชิ้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้า เหลี่ยมนะครับผม นี่นะครับก็เป็นสูตรการคำนวณวิธีการตัดเหล็กนะครับห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมอะไรก็สามารถคำนวณได้ด้วยวิธีนี้นะครับผมส่วนตัวการจับองศาของผมนะครับ ผมจะมีวงเวียนไม้บรรทัดนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็จะนำไม้บรรทัดวงเวียนนะครับ มาทำการล็อกไปที่ หกสิบ องศานะครับ เราก็นำตรงนี้นะครับ ไปขีดกับตัวเหล็กนะครับ เราก็วัดตัดได้เลย เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีทำในคลิปถัดไปครับ